เป็นไงเป็นกันวะ มา ไปเชียเสียงที่อะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นผมไหมเฮ้ย นางจัน เจ้ามาทำอะไรที่นี่เฮ้ยทุกคนมันทำไมไม่มีเงาวะ ดู คนดู เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไม่ใช่ละคน เริ่มมาแปลกแปลกละ
มึงมาที่นี่มึงคิดผิดแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมือใครวะ เฮ้ยคนมือใครวะ ใครวะ คนดู มือใครวะ มาดิ ในจริงมึงขึ้นมา ในจริงมึงขึ้นมา
มึงกลับไปซะ
กูไม่กลับ รอบที่แล้วมึงทำอะไรไว้
มึงอยากจะลองดีใช่ไหม
มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ มึงคิดว่ากูต้องกลัวมึงเหรอ มึงมา มึงอยู่ไหน มึงขึ้นมาบ้านเลย
ก็ขอกราบสวัสดีพี่ป้านะอาพีซีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะคนดู
กูปิดประตูให้เอา
ก็วันเนี้ยผมอะมีโอกาสดีมาก คือนะพี่ๆนะคือวันเนี้ย ผมอาจจะมาหานางจันนะ ตอนล่าสุดตอนเนี้ยคือผมเห็นว่านางนวลโดนท่านเพชรพาไปหาท่านฤาษีไปรักษาตัวนะทุกคนเหลือแต่นางจันนะพี่ๆนะ คือวันเนี้ยผมจะมาดูว่านางจันเนี่ยมีปฏิกิริยายังไงนะในการที่อยู่คนเดียวนะพี่ๆนะคือวันเนี้ยผมก็ได้เดินทางมาคนเดียวนะรอบที่แล้วอ่ะผมให้น้องหลงมานะคือน้องหลงนี่โดนเล่นงานหนักมาก น้องหลงก็ได้กลับมาเล่าให้ผมฟังนะก็วันเนี้ยผมได้มาคนเดียวเหมือนเคย คือผมอยากจะพิสูจน์เองว่า ผมอ่ะ จะเจอเขาหรือไม่หรือว่าไปเจอเขารูปแบบไหนกันแน่นะพี่ๆนะ ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจผมนะทุกคนอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะผมก็ได้ใส่สร้อยมาเหมือนเดิมนะพี่ๆนะคือ ตัวรอบผมไม่ได้ใส่นะคือเก็บไว้หัวนอนนะทุกคนก็วันนี้อย่าเป็นกำลังใจผมด้วยอะไรจะเกิดก็เกิดนะพี่ๆนะคนไปเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปไปผม ก็โอเคทุกคนก็วันนี้ ผมได้เดินทางมาคนเดียวนะ ไม่รู้ว่าทางเนี่ยมันอยู่ฝั่งไหนนะ น่าจะเดินทางตามทางเนี่ยทีนี้ ทุกคนถ้า วันนี้ก็ ถ้าไม่รู้ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องขอตัวพี่ๆด้วยนะทุกคน วันนี้ผมได้มาคนเดียวนะ คนก็ไม่รู้เนี่ยทุกคนคือในบ้านหลังเนี้ยคือไม่รู้ว่าจะว่าเสียงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะทุกคน ถ้าเสียงแบบว่า อะไรก็ดีไม่ดีต้องขอโทษพี่ๆนะเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบ จิตอ่อนขนาดนั้นพี่ คือผมก็ดีก็จะเห็นว่าผมเข้าโบสถ์อย่างเดียวนะ คือตรงนี้ไม่รู้มันคืออะไรนะ ผมให้น้องลงมานะ ก็มาเป็นข้ออะไรสักอย่างเนี่ยพี่ๆนะ ทุกคนถ้าอย่าลืมเป็นกำลังใจผมด้วยนะพี่ๆนะ ตรงนั้น โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านเขาแล้วทุกคนนะก็โอเคทุกคนนะ นี่นะ ผมได้เดินทางมาถึงบ้านแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเราอาจจะเจอ นางจันไหมทุกคนถ้าเจอนางจันก็ต้อง ก็ดีนะพี่นะเพราะว่าผมเนี่ยรู้สึกแบบว่าไม่ได้เจอนางจันมานานละก็โอเคทุกคนต่อเดี๋ยวผมจะขึ้นไปบนบ้านนะ คือรอบที่แล้วเนี่ยผมเห็นน้องลงนี่ก็กล้ากลัวนะ ไม่รู้เป็นคนยังไงนะ ขออนุญาตนะครับ มีใครอยู่ไหมครับ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ ผมมาดีนะครับ วันนี้ผมมาดี ผมไม่ได้คิดว่าจะมาร้ายเหมือนรอบที่แล้ว ต้องขอโทษด้วยที่ผมมารบกวน คนเฮ้ย อะไรวะ
เจ้ามาทำอะไร
เฮ้ย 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 นางนวลนางจัน เฮ้ยอะไรวะ เราต้องตั้งสมาธินะ
มาทำอะไร
เฮ้ย ใครวะ
กูถามว่ามึงมาทำอะไร
เฮ้ย เฮ้ยเสียงแม่งเยอะแยะเลยวะ อะไรวะ ใครอะ เฮ้ย มาดิ บูกูบูอะเฮ้ย เฮ้ย มาดีด้วย มาดิ เป็นไงเป็นกันวะ มา ไปเชียเสียงที่อะไรวะ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นผมไหมเฮ้ย นางจัน เจ้ามาทำอะไรที่นี่เฮ้ยทุกคนมันทำไมไม่มีเงาวะ ดู คนดู เฮ้ยไอ้เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ ไม่ใช่ละคน มันเริ่มมาแปลกแปลกแล้ว
มึงมาที่นี่มึงคิดผิดแล้วแหละ
เฮ้ยเฮ้ยมือใครวะ เฮ้ยคนมือใครวะ ใครวะ คนดู มือใครวะ มาดิ ในจริงมึงขึ้นมา ในจริงมึงขึ้นมา
มึงกลับไปซะ
กูไม่กลับ รอบที่แล้วมึงทำอะไรไว้
มึงอยากจะลองดีใช่ไหม
มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ มึงคิดว่ากูต้องกลัวมึงเหรอ มึงมา มึงอยู่ไหน มึงขึ้นมาบ้านเลย กูปิดประตูให้เอา เข้าประตูมาเอง เข้าประตูมา
มึงมาอยู่กับกูทำไม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอา หายไปไหนวะ
กลับไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมือใครวะ ดำเมี่ยม ดำเมี่ยมเลยทุกคน
มึงทำอะไร
เชี่ยแม่งใครวะสัตว์มา
มึงอยากจะลองดีเหรอ
มึงมาดิ แน่จริงมึงมา
กลับไปซะไอ้ดำ
เฮ้ย มึงใครวะ มึงอยู่ไหนมึงขึ้นมาเดี๋ยวกูลงมาเอง ใครวะแม่ง
มึง
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยกูปล่อยกูเฮ้ยปล่อยกูเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เชี่ย ไอ้ห่าเนี่ยแม่งอยากลองเดียวกูอะ เฮ้ย หายไปไหนวะ เฮ้ย
สายบู๊มึงรัว มา อยู่ไหน เฮ้ยมึงเอามาดิ แน่จริง
แน่จริงมึงก็หากูให้เจอสิ
กูหามึงเจอแน่ มันอยู่ไหน เฮ้ย เนี่ยกูลงมาหามึงแล้วเนี่ยมา
ทำไมสร้างมึงเอาไว้กูทำไม
นะโมตัสสะภะคะวะโต พุทเทพุทธังลุสมากิ พุทเทเสพเลเกมาเท สุขสามุเทมาสัพพุ สุขสาธุสาธุ
มึงมาคนเดียวมึงกลัวกูเหรอ
มึงเชื่อกูกลัวมึงไงวะ จัน มึงได้เป็นบริวารในตาแก่คนนั้นเต็มตัวใช่เปล่า เฮ้ยคนไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะ คนผมไม่รู้มันอยู่ไหนทุกคนอยู่ไหนทุกคน อยู่ไหน เฮ้ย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 
มึงอยากลองดีใช่ไหม
โอ้ยกูเฮ้ยมันจะเข้ามาเลยเว้ย เฮ้ยทำไมไม่มีเงาวะ มึงใครแน่วะ ไอ้นวลเฮ้ยไอ้จัน เฮ้ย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 มึงอย่าขึ้นมาเลยเว้ย ให้จีบกูวะ เฮ้ย เฮ้ยมึงอย่าเข้ามาเลยเว้ย ไป ไปซะ ไปไหนวะ เฮ้ย กูว่าไม่ได้แล้วผมว่าไม่ได้ละ มันเริ่มแปลกๆเข้ามาแล้ว ไม่รู้เนี่ย จะปล่อยผมกลับมาไม่รู้นะ ผมไม่รู้ผมใช้คำรุนแรงกับมันเกินไปป่ะนะเห็นอันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวมันจะติดนะติดของเขา เฮ้ย
ยังไม่เสร็จมึงอย่าเพิ่งกลับ
กูจับ ได้ไม่กูกลับใช่ไหม เดี๋ยวกูจะรู้
มึงออกมาสิ มึงเจอกูแน่
มึงเรียกกูทำไม
เฮ้ย
มึงเรียกกูทำไม
เฮ้ย เฮ้ย
มึงเรียกกูทำไม
เฮ้ยมึงเชี่ยอะไร เฮ้ยเฮ้ย
มึงเรียกกูเหรอ
เฮ้ยเอามาเฮ้ย
มึงต้องการอะไรจากกูมึงเรียกกู
ใครวะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปยุ่ง เฮ้ย
มึงคือใคร
เฮ้ย เฮ้ยไปห้องน้ำเลย เฮ้ย
มึงคือใคร
นะโมพุทธายะพุทธังสารคนังนะโมพุทธายะ เทพุทธังสารคนัง อย่าเข้ามาอย่ามึงอย่าเข้ามาพุทเทพุทธังพุทธังขมังเทมกา เทพุทธังพุทธังเท เฮ้ย ลองดีกูใช่ไหม ตัวเหี้ยวะ เฮ้ย ทุกคนเมื่อกี้นี่เห็นไหม ใครไม่รู้ผมยาวๆหรือว่า ชิบหายแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะ เฮ้ย
มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมีอย่าเข้ามาเลยเฮ้ยเฮ้ยใครวะทุกคนใครวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ออกจากที่ตรงนี้ มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม
ใครมึงบอกมา
เฮ้ย กูเป็นใครก็ได้ กูรู้จักตาลุงน้อยไปซะแล้ว
เฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย
ไปซะ จะออกไงวะเนี่ย
กูไม่ปล่อยมันกลับไปแน่
กูจะกลับตอนนี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย ผ่านแล้วใครวะพี่ ไว้ตาลุงมันแปลงร่างเลยเปล่าวะ
มึงอยากลองดีกับกูใช่ไหม ฮะ มึงมาที่ของกูเนี่ย ฮะ
คุณดูแววตามันดิ ไปกูจะกลับบ้านแล้วไป
ปล่อย กูไม่ปล่อยมึงไปแน่ๆ
มึงไม่ปล่อยกูไปหลังบ้านก็ได้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมียเข้ามาเลยเว้ยเฮ้ย เมียเข้ามาเลยเว้ย
กูก็ไม่ปล่อยมึงไปหรอก
หายแล้ว สงสัยต้องซัดกันมาจะมาเนี่ยมั้ง มาดิมาดิ มาดิ มึงเข้ามามึงเข้ามาอีกรอบหนึ่งกูฟาดมึงแน่
เดี๋ยวกูจะปล่อยลูกกูให้เล่นงานมึง
ไปไปซะ
ก่อน
ไป
กูจะปล่อยลูกกูให้เล่นงานมึงแน่
ไป มึงรู้ไหมกูใครมึงรู้ไหม เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วไม่อยู่แล้วไปแล้ว เฮ้ยทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมเฮ้ยไว้เจอทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับผม